สวัสดีค่ะภูพิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เรามีสูตรสครับผิวมาฝากนะคะ สูตรนี้จะช่วยลดรอยแตกลายนะคะ เซลลูไลท์ทำให้ผิวขาวใสได้ทั้งตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิค เมืองหละปูนนะคะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องภูพิกลาปูนด้วยเจ้า
ค่ะ สูตรสครับของเราในวันนี้นะคะ จะรักษารอยแตกลายเซลลูไลท์และก็รอยหมองคล้ำได้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่กาแฟผงลงไปนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นกาแฟบดก็ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ปิโตรเลียมเจลลี่หรือว่าวาสลีนนะคะ ใส่ลงไปครึ่งถึงหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สบู่สมุนไพร AWA สูตรหัวไชเท้าลดฝ้า สูตรนี้นะคะ คั้นจากหัวไชเท้าสดๆค่ะ ก้อนละ สี่สิบเก้า บาท มีปลายทางด้วยนะคะ เราจะใส่เบบี้ออยล์ลงไปอีกประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เบบี้ออยล์ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวขอเติมเบบี้ออยล์ลงไปอีกสักสองช้อนนะคะ รู้สึกว่าเบบี้ออยล์จะน้อยไปค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันอีกทีค่ะ สูตรสครับกาแฟวาสลีนสูตรนี้นะคะ จะช่วยลดรอยหมองคล้ำค่ะ ช่วยปรับสภาพสีผิวให้ดูสม่ำเสมอกันนะคะ ลดรอยหยาบกร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อศอกหรือว่าเข่านะคะ และยังช่วยลดเซลลูไลท์ลดรอยแตกได้อีกด้วยค่ะ วิธีใช้สครับสูตรนี้นะคะ ใช้ก่อนอาบน้ำค่ะ โดยสครับให้ทั่วเรือนร่างได้เลยนะคะ เน้นจุดที่มีปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อศอก เข่า จุดหยาบกร้านนะคะ จุดที่เป็นเซลลูไลท์หรือว่ารอยแตกลายค่ะ จะปรับสภาพสีผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นอีกครั้งนะคะ ลองทำกันดูค่ะ สูตรสครับกาแฟวาสลีนสูตรนี้นะคะ เราสามารถใช้ได้ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ